สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม วันนี้นะครับไก่แจ้บ้านบังลิกขอรีวิวนะครับผม สีนี้นะครับผมเป็นสีขาวหางดำนะครับ กับสีขาวนะ รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ โตมาด้วยกันเกิดพร้อมๆกันนะครับผมนี่ก็ประมาณ เออตัวนี้เนี่ยน่าจะสามเดือนกว่าๆแล้วนะ สามเดือนสามเดือนกว่านะครับสามเดือนถึงสามเดือนบวกนะครับผมอ่าตัวนี้สองเดือนครึ่งหรือเปล่า ดูสินี่นี่ขาวหางดำตัวนี้น่ารักเลยนะนี่ดูหน้าดูหน้า หน้ารอนะครับเลี้ยงในปลายสวนฟอร์มแน่ฟอร์มออก นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับลองทบทวนนะครับพิจารณาดูว่าสวยหรือเปล่าสวยหรือเปล่า โอ้ยืนบนไข่เลยหนูได้ไข่แตก <laughs> นะครับผม อ่าไปเดินเดินหน่อยเดินเดินเอ้ยสงสัยจะกลัวนั่นนั่นมีสีเทาด้วยมีสีเทา เทาด้วยอือหือนะครับขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย <laughs> นะครับมาคืนมากินอาหารนะครับก็เลยไม่ไปไหนนะฮะ อ่า ครับเป็นง่ายเป็นง่ายนะครับ น่ารักกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะครับชุดขาวนี่ครับนี่ขาวเพศผู้นะครับผม เชื้อขาวเพศเมียนะฮะขาวเพศเมียตัวเล็กนิดนึงนะตัวเล็กหน่อยนะครับต่างกันเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ขาวหางดำเพศผู้นี่ขาวหางดำเพศผู้ <laughs> นะครับผมน่ารักกันเลยนะ ขาวหางดำเพศเมียนะครับ โอเคนะครับไก่แจ้บ้านบังลิกนะครับที่รีวิวให้เพื่อนได้เห็นนะจ๊ะ โอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย